ไปจ้า มื้อนี้สิพาไปเก็บผักหวานเด้อค่ะ ผักหวานป่า ผักหวานป่าจั่งใดปลูกในบ้าน ทุกมื้อนี้เขามาปลูกไว้ในบ้านแล้วเด้อจ้า ผักหวานป่าก็ได้หาเก็บกินง่ายบ่คือสมัยแต่ก่อนเข้าป่าเข้าดงกว่าสิได้ผักหวานแต่ละยอดเนาะจ้า อันนี้น้องปลูกไว้ในบ้านนะคะ งามงามพี่น้องเบิ่งยอดมันอวบอวบ เว้าแล้วก็เซียนเก่าในการปีนต้นผักหวานก็เก็บผักหวานก่อนเด้อจ้า เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ต้นผักหวานบักสูงหนึ่งข้อยก็ปีนขึ้นไป อันนี้เหลือแต่แหย่ไข่มดแดงเท่านั้น อันนี้บ่สู้เด้อจ้า สำหรับการแหย่ไข่มดแดงมันกัดและมันเจ็บเนาะจ้า เราก็เลยปีนต้นผักหวาน ย้อนอดีตสมัยเป็นเด็กน้อยขึ้นโคกเนาะค่ะ ไปเก็บผักหวาน มื้อนี้ก็เก็บผักหวานไปแกง ว้าย ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ผักหวานของน้องน่ะบักหลายต้นหนึ่งจ้า ม่วนม่วนจ้า